อ่ะสวัสดีนะครับ อ่าวันนี้สำหรับเขาค้อแล้วถือว่าเป็นวันที่อากาศโปร่งนะครับทำให้วันนี้เลยอยากจะพามาชมบรรยากาศของอ่าที่ดินผืนสวยผืนงามแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ถือว่าเป็นผืนใจกลางไข่แดงที่งามมากๆนะครับ แปลงนี้ทั้งหมด แปดสิบไร่ นะครับด้านหลังเนี่ยด้านหลังนู้นก็จะเป็น ลำธารนะครับถ้ามองเข้าไปเนี่ยจะเป็นวิวภูเขาด้านนู้นแล้วก็สิ่งที่เราเห็นคือ กังหันวิวกังหันนะครับแล้วก็ที่สำคัญแปลงนี้ทั้งแปลงนะครับ ถนนถนนทั้งหมดที่ตัดเข้ามาในแปลงเดี๋ยวผมพาไปเดินดูนะครับ ถนนทั้งหมดที่ตัดพามาในแปลงเนี่ย เป็นถนนสาธารณะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็ผ่านหน้าล็อกที่จัดสรรทุกทุกแปลงนะครับทุกล็อกนะครับ อืมแล้วที่สำคัญคือ ตลอดแนวนะครับตลอดแนวมีสนสามใบ อยู่นะครับเป็นสนสามใบที่อายุมากกว่าสามสิบปีนะครับสนสามใบเนี่ยเป็นเป็นเป็นต้นไม้ที่จำกัดพื้นที่นะครับไม่สามารถที่จะขนย้ายออกนอกพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้นะครับ ในช่วงวันที่ถ้าเกิดว่าเราได้มาในช่วงวันที่มีหมอกนะครับลง อ่อนๆนะครับ บรรยากาศจะดีมากนะฮะเขาเรียกว่าเหมือนอยู่ในแดนสวรรค์เพราะฉะนั้นแปลงนี้เขาเลยตั้งชื่อว่า เอ่อแปลงพาราไดซ์นะครับ นะครับของ เอ่อ โครงการนโมแลนด์แปลงนี้เรียกว่าเฟสพาราไดซ์นะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆพาชมไปนะครับเรื่อยๆครับ